สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาวป่าทุกคนนะครับแจ้คบ้านป่านะครับทุกคนวันนี้ก็มาเข้าป่าเพื่อนครับเพื่อน มาเก็บเห็ดครับวันนี้ บนยอดดอยครับเพื่อนทุกคนนี่คือบนยอดดอยนะครับเพื่อนทุกคน ฝนตกแรงมากครับเพื่อนทุกคน เราก็เข้าป่าทุกวันนะครับโอ้ เจอเห็ดแล้วครับเพื่อนนี่เป็นเห็ดตะไคร้นะครับนี่ ดอกใหญ่ดอกหนามากครับผม ช่วงนี้เห็ดเริ่มจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมันจะปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะมากทุกคนดูครับผมเห็ดมันก็ไม่ค่อยสวยครับดิดอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับดอกใหญ่มากครับทุกคนนี่ กำลังขึ้นดอยมาครับเพื่อนเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เห็ดจะเยอะหรือเปล่าครับ ไปลุ้นกันนะครับผมแจ็คบ้านป่าพาเที่ยวป่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปลุยกันเลย ระวังนะครับผมนี่มันเป็นดอยแบบนี้ครับเราเราต้องเราต้องใช้กำลังกำลังแข็งแข็งแรงนี่นะครับ ขึ้นดอยมาครับผมโอ้เมื่อกี้นู่นนู่นนู่นอยู่บนนะครับผมไปเพื่อนทุกคนเก็บเห็ดกันนะครับวันนี้ นี่ผมเป็นวิธีหากินแบบชาวบ้านนะครับเพื่อนทุกคน ไปหากินแบบชาวป่าชาวดอยครับเพื่อนต้องใช้ความแข็งแรงนะครับเพราะว่าดอยสูงมากครับเพื่อนดูครับผมนี่ เป็นดอยเป็นภูเขาเป็นหินชั้นหินต่างๆนะครับ เห็ดที่นี่อร่อยนะครับผม เห็ดแถวๆดอยนี้แบบว่ามันจะเป็นหินชั้นหินนะครับมันชอบอยู่เกิดชั้นหินแบบนี้ครับเพื่อนนี่ มันจะเป็นเห็ดลมหรือว่าเห็ดตะไคร้นะครับเพื่อนทุกคนมันมีความเขียวแบบนี้เพื่อนทุกคนอันนี้หอมมากนะครับผมเนี่ยกลิ่นมันกลิ่นความหอมมันจะอยู่ตรงชั้นเขียวๆแบบนี้ครับเอาไปตำน้ำพริกเอาไปคั่วนี่อร่อยครับผม อร่อยมากแซ่บมากเลยครับผม แจ็คบ้านป่าเหมือนเดิมครับ เข้าป่าทุกวันครับ โอ้ นี่ดอกนึงครับทุกคนโอ้ นี่ดอกนี้ผมนี่ นี่ไม่ชอบเกิดแบบนี้นะครับ งามๆเลยครับผมจ้า ดอกตุ่มๆงามๆแบบนี้แจ็คบ้านป่าไม่พลาดแน่นอนจ้า ไปลุยกันนะครับผม โอ้บรรยากาศบนยอดดอยครับนี่ดอกนึงครับ ดอกนี้เรียกว่านางฟ้าเลยนะจ๊ะดอกนี้งามมากครับผม กำลังกำลังเบ่งบานครับถ้าเป็นสาวก็โอ้ สาวน้อยสาวจีจ้า <laughs> เห็ดอร่อยครับผม ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามานะครับผมรับชมนะครับแจ็คบ้านป่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ ดอกนึงครับผม ดอกนี้ ดอกนี้เป็นสาวจีนี่อันนี้สาวจีนึงนะครับเพื่อนทุกคนนี่อันนี้สาวจีอยู่ นี่แต่อันนี้อันนี้อันนี้สาวใหญ่นิดนึงครับ ประมาณนี้ครับผม โอ้ข้างบนมีครับผมเราต้องขึ้นลงขึ้นลงบนดอยตลอดนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงตลอดครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นภูเขาเป็นชั้นหินต่างๆครับ เห็ดมันก็จะออกตามบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆมันเคยออกไหนมันก็ออกที่เดิมตลอดนะครับ มันมีเชื้อของมันอยู่ในนี้นะ เวลาฝนตกมาแดดออกมา มันได้อุณหภูมิที่เหมาะสมก็เชื้อรามันก็เจริญเติบโตได้ดีครับ โอ้ เหนื่อยครับผมร้อนมากเลยครับ เราจะเข้าป่าทุกวันนะครับ โอ้นู่นทุกคนทุกคนข้างบนนั่นครับมีอีกดอกหนึ่งครับ มันก็ ช่วงนี้ก็เป็นพวกเห็ดดินอะไรก็ออกเยอะอยู่นะ <coughs> นี่นี่ทุกคน มานี่ครับนี่ นี่ดอก ที่สีสีบานๆสีสวยๆแบบนี้ครับนี่นี่สวยๆเป็นผมแจ็คบ้านป่า นำมาฝากกันนะครับเพื่อนทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม <coughs> วิธีชาวบ้านวิธีหากินแบบบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปเก็บดอกนึงครับเพื่อนๆนี่ ดอกนี้ก็สวยครับ งามเลยจ้านี่ งามเลยจ้าเพื่อนทุกคน นี่ดอกนึงนะ อืม โอ้กำลังงามเลย นี่ สองดอกงามๆเลยจ้าผม ครับผมไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้แจ็คบ้านป่าลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับโชคดีนะครับผม